อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นรายการใหม่ของช่องอัคระและกันครับ ถือว่าเป็นรายการ DC Update ที่จะอัปเดตเรื่องราวของจักรวาล ดี ซี ต่อไปหลังจากนี้ โดยข่าวคราวใน อี พี แรกของเรานี้นะครับ ก็เกี่ยวข้องกับหนังเรื่อง The Flash ก่อนอื่นเรามาพูดถึงรายได้เปิดตัววันแรกในอเมริกาของหนังเรื่องนี้ ปรากฏว่าน่าผิดหวังพอสมควร เพราะทำรายได้ไปน้อยกว่าหนังเรื่อง Black Adam ถึงแม้ว่าอัคราเองและคนดูในเมืองไทยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเรา enjoy กับหนังมากๆนะครับ แต่ในอเมริกากลับสวนทางทำรายได้เปิดตัวไปเพียง ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งมันก็น่าแปลก หลายคนอาจจะคิดว่ามันจะทำเงิน แล้วก็เป็นหนังฟอร์มยักษ์ในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วมันก็น้อยกว่า Transformer Rise of the Beasts อีกด้วยซ้ำ ที่ Transformer ทำรายได้ไปที่ ยี่สิบห้าจุดหก ล้านเหรียญครับ โดยสื่อหลายสำนักคาดการณ์ว่าหนังอาจจะเปิดตัวไม่ถึง หกสิบ ล้าน จากทุนสร้างทั้งหมด สองร้อย ล้านเหรียญนะครับ เอาเป็นว่าพวกเราเอาใจช่วย และอยากให้คนดูปากต่อปาก แต่คิดว่ารายได้นอกสหรัฐโดยเฉพาะในเมืองไทยเนี่ยอาจจะทำรายได้ดีก็เป็นได้นะครับ มาที่ข่าวต่อมามาพูดถึงฉากจบที่ไม่ได้ใช้ในหนังเรื่อง The Flash กันครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าใครที่ยังไม่ได้ไปชมหนังเรื่อง The Flash ก็อยากให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนครับ เพราะว่าอาจจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของเรื่องราวในหนังนะครับ ล่าสุดเนี่ยจากสำนักข่าว The Hollywood Reporter ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลถึงฉากจบอีกสองแบบ ซึ่งก็เป็นแนวทางก่อนที่เจมส์กันจะได้เข้ามาควบคุมใน ดี ซี Studio นะครับ ซึ่งหลายคนทราบดีว่าในช่วงตอนจบช่วงท้ายเนี่ย Barry Allen เข้าไปฟังคำพิพากษาจากคดีของพ่อของเขา ซึ่งแน่นอนว่าพ่อของเขานั้นหลุดพ้นจากคดีความนี้ได้ ซึ่งในเรื่องเนี่ยเราได้พบกับบรูซเวนที่แสดงโดย George Clooney แต่ฉากจบอีกสองแบบจากผู้บริหารคนเก่านะครับ นั่นก็คือโทบี้เอเมริสกับวอเตอร์มาฮดะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขารับหน้าที่เป็นผู้บริหารของ ดี ซี Studio ก็ได้วางแนวทางถึงตอนจบว่าเราจะได้เห็น Batman ในฉบับ Michael Keaton และก็น้องซาชาในบทบาท supergirl ปรากฏในฉากตอนจบครับ เพื่อมาแสดงความยินดีกับ barry allen ส่วนในสมัยของผู้บริหารไมเคิลเดลูก้าและแพมแอบดี้ พวกเขาทั้งคู่ก็ได้ให้แนวทางถึงตอนจบว่าเราจะได้เห็นซูเปอร์แมนฉบับของ Henry Cavill และวันเดอร์วูแมนของ Gal Gadot รวมถึง Batman ฉบับของ Michael Keaton และก็ supergirl ของน้องซาชามาร่วมแสดงความยินดีกับ barry allen ในตอนจบ หลังจากพิพากษาคดีพ่อของเขาแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเหตุผลที่เราไม่ได้เห็นตอนจบสองแบบนี้เนี่ย ก็เนื่องจากว่าหลังจากที่เจมส์กันเข้ามารับช่วงต่อในการบริหาร ดี ซี Studio และสร้างแนวทางใหม่ของจักรวาล เปลี่ยนชื่อจาก DCEU เป็น ดี ซี ยู บวกกับนักแสดงอย่าง Henry Cavill เขาก็จะไม่มารับบทซูเปอร์แมนอีกแล้ว รวมถึงหนัง Wonder Woman สาม ก็ถูกยกเลิกไปเนื่องจากผู้กำกับ Patty Jenkins ครับถอนตัวจากการกำกับหนังเรื่องนี้ ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เกิดการลงเอยถึงฉากจบตามที่เราเห็นในเรื่องราวนะครับ ไม่ทราบว่าหลายๆคนเนี่ยชอบฉากจบแบบไหน สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมพูดคุยกันได้ครับ ต่อมาเนี่ยมาพูดถึงข่าวที่ Andy Muschietti ผู้กำกับของหนังเรื่อง The Flash เรื่องนี้ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อ The Playlist นะครับ ตามที่หลายคนสงสัยเลยครับว่าใครฆ่า Nora Allen แม่ของ Barry จากเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งในหนังไม่ได้มีการเปิดเผยถึงประเด็นนี้ ถ้าใครติดตาม comic หรือซีรีส์เองเนี่ยวายร้ายตัวฉกาจของ The Flash ก็คือ Reverse Flash ซึ่ง Muschietti เองก็พูดเองว่าน่าจะเป็น Reverse Flash ที่มาฆ่าแม่ของ Barry นะครับ ซึ่งถ้าเขาได้มีโอกาสทำภาคต่อหรือ The Flash ภาคสองเนี่ย เขาคงจะให้คำตอบในประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเขาไม่ตอบเหตุผลว่าใครฆ่าแม่ของ Barry เขาก็คงจะไม่ทำให้คนดูสงสัยต่อไปในหนังภาคสอง ซึ่งเขายังบอกอีกว่าคนที่ฆ่าแม่ของ Barry เนี่ยลักษณะจะเหมือนเป็นวายร้ายคนสำคัญของ The Flash เลยก็ว่าได้ครับ นอกจากนี้ครับเขายังอยากเห็นวายร้ายอย่าง Gorilla Grodd และ The Turtle วายร้ายที่มีรูปลักษณ์เป็นกอริลลาและก็เต่าที่เป็นวายร้ายของ The Flash ใน comic มาปรากฏในภาคต่อไปของ The Flash ด้วยเช่นกันนะครับ เอาเป็นว่า Andy Muschietti บอกเป็นนัยแล้วว่ามันชัดเจนอยู่แล้วว่าตัวละครอย่าง Reverse Flash อาจจะมาเป็นคนที่ฆ่าแม่ของ Barry แต่สิ่งเหล่านี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลังนะครับ และต้องมาลุ้นกันว่าหนังภาคสองของ The Flash นั้นเราจะได้เห็นหรือไม่ เพราะว่าตอนนี้อัครเป็นห่วงกับรายได้เปิดตัวของหนังเรื่องนี้เหลือเกิน ยังไงแล้วเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ไปชมหนังเรื่องนี้อย่าลืมตีตั๋วเข้าไปชมในโรงภาพยนตร์พร้อมๆกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ไปครับอัครก็มีโปรโมชั่นจากสปอนเซอร์มาแนะนำใครที่ชอบดูหนังแล้วก็ซีรีส์จากทาง Netflix และอยากดูแบบพรีเมียมอัครแนะนำ Netflix Premium จากทีมงาน เอ็น เอฟ Theater ครับสามารถสมัครได้ในราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา ประวัติการดูก็ไม่หาย มีแอดมินดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา และก็ไม่มีสัญญาผูกมัด พิเศษเลยตอนนี้ครับ สามารถรับเงินรางวัลกว่า ห้าหมื่น บาทในกิจกรรมไลฟ์สดจากทาง เอ็น เอฟ Theater ซึ่งก็สามารถแอดไลน์ทักทายไปเล่นเกมกับพวกเขาได้ นอกจากนี้ครับทาง เอ็น เอฟ Theater ก็ยังมีการสานฝันพวกเหล่าเกมเมอร์ในการจัดแข่งขันทัวร์นาเมนต์ อาร์ โอ วี พร้อมกับ สอง นักพากย์ชื่อดังที่สามารถลุ้นรับเงินจากการแข่งขัน หนึ่งหมื่น บาท ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ ใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ไปที่ด้านล่าง หรือแอดไลน์ไปที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับทาง เอ็น เอฟ Theater นะครับ ใครมีอะไรเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับประเด็นข่าวทั้งหมดนี้ สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับ ถ้าอัคระพูดอะไรผิดไป หรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับผู้สนับสนุนช่องของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณชานนท์ลิมาวรารัตน์ คุณดีเจภูมิ Official คูณสอง คุณ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไอ Legacy คุณ หนึ่งสองสามสี่ T-Rex คุณอัตพลตอ ดับเบิลยู คุณธริยาจันทร์ คุณอัฟแฟนวามา คุณอรชุนชมกลิ่น คุณกรูไมคอน คุณปฏิพันธ์เกตพดุง ครูแต้สอนกีตาร์ คุณเด็กกะปิ คุณฟาดุลคาเด คุณอินดัดฟา คุณดูรักแร้โอเค คุณชายันสองห้าสองศูนย์ คุณโจนครินทร์ คุณยังกำไมดีกิ คุณณวันทรพระรางกูล คุณนัทอีที และก็คุณโนวันนีครับ